ทักทายวันจันทร์ค่ะ ดองคลิปนี้ไว้หลายวันได้เวลาลงสักทีค่ะ วันนี้แอนจะพามาทำหมกเห็ดเข็มทองใส่ไข่จ้า วัตถุดิบก็จะมีเห็ดเข็มทองหนึ่งแพ็คไข่ไก่สองฟองแล้วก็เครื่องแกงค่ะ ในเครื่องแกงก็จะมีพริกหอมแดงตะไคร้จ้า แล้วก็จะมีผักค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลักต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ส่วนพริกลูกโดดใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ มาลงมือทำกันเลย
คะ
ขั้นตอนแรกนำเห็ดเข็มทองมาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเห็ดมาปรุงรสค่ะเทเห็ดลงไปในกะละมังที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทเครื่องแกงลงไป ตามด้วยไข่ไก่จ้า เราใช้ไข่ไก่สองฟองต่อเห็ดเข็มทองหนึ่งแพ็คนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำปลาร้าปรุงสุกค่ะ น้ำปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าที่ปรุงรสแล้วนะคะ
น้ำ
แอนจะไม่ใส่ผงชูรสเพิ่มค่ะหรือใครอยากเพิ่มก็ได้จ้าคลุกทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ
หรือ ค่ะ
เราสามารถเอานิ้วจิ้มดูชิมรสชาติได้นะคะ ถ้ารสชาติไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วคลุกให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะมาทำการห่อกันเลย ครั้งนี้เป็นการห่อใบตองครั้งที่สองค่ะ ไม่ต่างกันกับรอบแรกเลยค่ะ ใบตองก็ไม่พร้อมไม้กลัดก็ไม่พร้อมค่ะ ได้ใช้เป็นลูกแม็กเย็บเอาค่ะรอบนี้ แอนขอข้ามขั้นตอนการห่อไปเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ แอนอายค่ะ ขอแก้ตัวในรอบที่สามนะคะ แอนทำไม่ได้จริง ๆ ค่ะ รอบนี้ได้ทั้งหมดสี่หมกนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปนึ่งค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็สุกแล้วค่ะ เมนูหมกเห็ดใส่ไข่จะสุกไวมากๆค่ะ จะใช้เวลานานก็ตอนห่อใบตองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิมร้อนๆกันเลยค่ะ หน้าตาออกมาดูดีอยู่นะ รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมค่ะ อยากกินลองทำตามคลิปนี้ดูค่ะ
ค่ะ
อร่อยมากๆจ้า